สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่มาหว่าน ปุ๋ยนาข้าวนะครับ ดำนาทุกปีนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ เพื่อให้ลำต้นแตกใบ ผมใช้เทคนิคในการหว่าน ใช้มือหว่านเอานะฮะ หว่านให้ทั่วๆนะครับ ตรงไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ เดินดู การทำนานะครับทำนาตรงนี้นะครับ การให้น้ำ การกักเก็บน้ำนะครับ ให้ครึ่งอยู่ประมาณครึ่งลำต้นนะครับ จะดี ในระยะการแตกกอ และการทำผลผลิตนะครับ ปีนี้ใช้น่าน59นะฮะ เพื่อเพิ่มผลผลิต ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวด้วยนะฮะ การใส่ปุ๋ยการรักษา การดูแลการ กำจัดโรค หรือเพลี้ยหรือ วัชพืชนะฮะที่ขึ้นจาก นาข้าว ในการหว่านนะครับ หว่าน3ไร่ก็ใช้อยู่ประมาณ1กระสอบนะครับ ถ้างามเกินไปก็ไม่ดีนะครับ อ่อนต่อโรค เสี่ยงในการเป็นโรคนะฮะ ในเทคนิคการหว่านนะฮะหว่าน ให้น้อยๆนะครับ หว่านเรื่อยๆน้อยๆแต่อย่าเป็นเน้น มากทีเดียวนะฮะ หว่านเสร็จทีเดียวเลยนี่ไม่เอานะฮะ เราก็หว่านไปเรื่อยๆนะฮะอีก 2-3 วันเรามาดูนะครับ ตรงไหนไม่เขียวไม่สมบูรณ์หรือว่า กินปุ๋ยไม่ทันเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูนะครับ ว่าพื้นที่ไหน ได้ปุ๋ยมากปุ๋ยน้อยนะฮะ ในการดูแลรักษาก็ขึ้นอยู่กับเทคนิค ของแต่ละคนนะฮะ เทคนิคของผมก็ เน้นการหว่าน ปล่อยขึ้น ดูว่าตรงไหน ข้าวแตกกอไม่แตกกอนะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่3ไร่กว่านะครับ ผลผลิตก็น่าพอใจนะครับคลิปนี้